เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ ภาพยนตร์ที่เราจะสร้างร่วมกัน เปิดตำนานไทยให้โลกได้รู้นี้ เนื้อหาคงจะมีได้มากมายเลยนะครับ ช่วงนี้เราคุยกันนำเสนอบางเรื่องบางความคิดเห็น ถ้าโครงการนี้จะเกิดขึ้นจริง บรรดาทีมงานทั้งหลาย คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการที่จะสร้างหนังเรื่องนี้ก็คงจะต้องมาคุยกันในรายละเอียด ช่วงนี้ที่เราคุยกันเป็นการนำเสนอความคิดเห็นบางอย่าง ฟังแล้วก็น่าจะมีประโยชน์ด้วย หลักใจใจความของหนังเรื่องนี้ก็คือ เราจะบอกตัวเราเองและบอกกับคนทั้งหลายว่า เป้าหมายอุดมการณ์ของชาติไทยเราของคนไทยเรา เราอาสาสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยนี้ให้ครบ ห้าพัน ปี เป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เมื่อวานผมคุยถึงภาพลักษณ์พระพุทธเจ้าที่ผมอยากเห็นในหนังเรื่องนี้ เรามีตำนานหลายๆเรื่องที่ผูกพันกับความสัมพันธ์ของเราคนไทยกับพระพุทธเจ้า เราก็คงต้องเลือกตำนานบางอย่างนั้นมาใส่ไว้ในหนังของเรา อย่างเช่นตำนานพระเจ้าเลียบโลกนี้ ผมว่ายังไงก็ต้องมีครับ เป็นจุดกำเนิดของชนชาติไทยเลยครับ พระพุทธดำรัสที่พระองค์ตรัสไว้ เหตุการณ์นี้จะมาสร้างเป็นหนังอย่างไรให้เกิด Impact ให้เกิดผลกระทบสูงสุด นี่เป็นภาษาหนัง พอเวลาทำโครงการนี้แล้ว เรามาลงรายละเอียดกัน พวกเราคนไทยเรามีตำนานหลายเรื่องมากๆเลยนะครับ แล้วตำนานหลายเรื่องนั้นมีการผูกพันกับพระพุทธศาสนา กับความเป็นไทย ผูกพันกันมาตลอดตั้งแต่โบราณโบราณนะ ทั้งนิทานพื้นเมือง ทั้งตำนานบางเรื่อง ตำนานรอยพระพุทธบาท มีมากมายเลยครับ มันสะท้อนภาพว่าพวกเราคนไทยเนี่ย มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ไหนแต่ไรจริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่เรามายกเมฆกันเอง มันเป็นรากเหง้ารากชีวิตของเรามาแล้วจริงๆ ที่เรายังเป็นไทยอยู่ได้จนทุกวันนี้ เพราะรากของเราแข็งแรงมาก เราโดนมรสุมมาหนักมากเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเราโดนหนักมากๆนะครับ โดยเฉพาะหลังจาก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย เราแทบไม่เคยว่างเว้นจากการโดนมรสุมทำลายประเทศไทยเลยนะฮะ แต่เราก็ยังอยู่รอดมาได้เนี่ย เป็นเพราะรากเราแข็งแรงมาก ที่รากเราแข็งแรงมาก เพราะว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนะครับ ความเป็นไทยของเราที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนาเนี่ย ในหนังเรื่องนี้ เรื่องแรกเลยคือภาพลักษณ์ของพระพุทธเจ้า พระองค์จะปรากฏพระองค์มากี่ฉากผมไม่รู้ละ แล้วแต่ทีมงานจะไปช่วยกันดูว่าเราจะเล่าเรื่องของเรานี้อย่างไร แต่ภาพลักษณ์ของพระพุทธเจ้าต้องเป็นพระพุทธเจ้าของพวกเราคนไทย ผมว่ายุคสมัยนี้เราทำได้แล้วครับ เรื่องที่สองคือเราคงต้องดูว่าตำนานหลายๆเรื่องนั้น เราจะคัดเรื่องไหนมาบ้าง เราจะเล่าตำนานในลักษณะไหน ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันน่าเสียดายที่ตำนานหลายๆอย่างของเราเนี่ยมันขาดการสืบทอด ขาดการเล่าขาน ถ้าเราจะคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องล้าสมัยนะครับ ผม ผมอยากเชิญชวนให้เราลองดูหนังฝรั่งนะฮะ ตำนานพระเจ้าอาเธอร์ ดึงดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ออกมาจากก้อนหินน่ะ เป็นตำนานของทางฝั่งอังกฤษเขา ถ้าเรื่องนี้ล้าสมัยเนี่ย ทำไมเขายังสร้างเป็นหนังให้คนรู้จักกันไปทั่วโลกเลยนะครับ เราคนไทยเราก็ยังรู้จัก King Arthur อัศวินโต๊ะกลม ดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ การดึงดาบขึ้นมาจากก้อนหินอันนั้นน่ะ หรือเทพเจ้าสายฟ้าทอ กลายมาเป็นหนึ่งในอเวนเจอร์ ในหนังฝรั่งอเวนเจอร์นะครับ ทอคือเทพเจ้าของสายไวกิ้งนะ อันที่จริงก็เป็นเทพโบราณโบราณนะ เป็นตำนานของทางฝั่งยุโรป ถ้าเรื่องตำนานมันไร้สาระขนาดนั้นน่ะ ทำไมฝรั่งเขาจะลงทุนสืบสานตำนานของเขา ผ่านการเล่าเรื่อง ผ่านการตีความด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ จนกระทั่งตำนานของเขาอย่างน้อยที่สุด ชื่อเทพเจ้าของพวกเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกเลย โอดินซึ่งเป็นพ่อของทอเนี่ยเป็นเทพบิดรยุคโบราณ ก็กลายเป็นที่รู้จัก ผมคุ้นๆว่ามีการสร้างเป็นซีรีส์ด้วยมั้งครับ รู้สึกจะชื่อ American God หรือไงเนี่ยนะฮะ เทพแห่งอเมริกันนะ พระเจ้าแห่งอเมริกาทำนองนี้นะครับ ตำนานเหล่านี้ของสายฝรั่ง มันไม่ได้สูญหายไปเลยนะครับ เขาพยายามเล่าเรื่องพวกนั้นตลอดเลย ด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ของเขา เขาก็ทำเทพอียิปต์โบราณอย่างนี้ ซึ่งอิทธิพลของเทพอียิปต์โบราณ มันมีการสืบทอดต่อเนื่อง มาถึงพวกกรีก มาถึงพวกโรมัน มาถึงพวกฝั่งโลกตะวันตกนะครับ เขาก็ไม่ยอมให้ตำนานเหล่านี้สูญหาย ก็สร้างเป็นหนังนะฮะ ทั้งฝั่งจีนในยุคปัจจุบัน เราก็เห็นว่าก็มีการสร้างหนังที่มีการผูกพันกับโลกเทพไม่น้อยเลย ทั้งหนังทั้งซีรีส์ ถ้าเป็นหนังเนี่ยนะครับ มันจะมีบางเรื่องที่เขาจะสร้างบ่อยๆด้วย เช่น ไซอิ๋ว ถ้าเรารู้จักไซอิ๋วนะฮะ ไซอิ๋วมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาก็ว่าได้เลยนะฮะ จีนก็ไม่ทิ้งตำนานของเขาอะ วรรณกรรมที่เป็นลักษณะตำนานเหมือนกับนิทานเลยเนี่ย เขาก็ไม่ทิ้งนะ เรื่องล่าสุดก็นาจา เข้าใจว่าทำเงินไปไม่น้อยเลยนะครับ นาจาเป็นหนึ่งในเทพที่ผมรู้สึกว่าเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็น่าสงสารไปในตัว เขาเอามาเล่าเรื่องใหม่จนกลายเป็นไอ้เด็กแสบนะ ยังคงความเป็นมีอิทธิฤทธิ์แล้วก็น่ารักในแบบของนาจา แต่เรื่องไม่เหมือนต้นฉบับแล้ว เป็นการประยุกต์ตำนานนิทานของพวกเขา คือพูดถึงเรื่องนี้เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเราจะบอกว่าตำนานเรื่องเล่านิทานพื้นบ้านเป็นเรื่องล้าสมัย ผมอยากให้พวกเราลองเปิดตาดูรอบๆตัวเลยครับ ทั้งตะวันตกพวกฝรั่ง ทั้งใกล้บ้านเราทั้งคนจีนที่ประเทศเขากำลังพัฒนาขึ้นมามากๆแล้วนะครับ ถ้าเขาพอทำได้แล้วเนี่ย เขาไม่เคยทิ้งตำนานของพวกเขาเองเลยนะฮะ ไม่ทิ้ง เขาทำให้มันมีชีวิต เพราะเขารู้ว่าตำนานเหล่านี้มันมีผลกับความภาคภูมิใจในชนชาติของพวกเขา มันมีผลมากๆเลยนะครับ หนังเรื่องนี้เราจะต้องคัดเลือกตำนานของพวกเราคนไทย แล้วตำนานของพวกเราคนไทยเนี่ย หลายๆเรื่องเลยเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยครับ ตำนานพระเจ้าเลียบโลกสำหรับผมเนี่ยเป็นจุดกำเนิดเลยของชนชาติไทย สำหรับผมเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่มันพิสูจน์ได้ด้วยศรัทธา และเป็นศรัทธาที่มีเหตุผลนะครับ ศรัทธาของเราชาวพุทธไม่ใช่เรื่องงมงายไร้สาระ แต่การพิสูจน์ศรัทธาแบบทางพุทธเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องที่ต้องลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติอย่างไร ปฏิบัติจนเห็นผลในชีวิตจริงระดับหนึ่งเลยครับ ถึงจะเห็นว่าจริงด้วยเรื่องนี้มีเหตุผล ตำนานพระเจ้าเลียบโลกนั้น เป็นหนึ่งในตำนานที่เป็นจุดกำเนิดของชนชาติไทย ชนชาติไทยเราเก่าแก่กว่านั้นอีกนะครับ ในสายตาผมเนี่ยเท่าที่ผมพอมีความรู้นะครับ ผมเชื่อว่าชาติไทยเราเนี่ยสามารถสืบย้อนกลับไปได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน หกพัน ปีอะฮะ แต่ให้เราเริ่มต้นที่พุทธกาลก็ได้ เป็นจุดหลอมรวมวัฒนธรรมหัวใจของชนชาติไทยของเรา หวังว่าจะชัดเจนว่าสมัยนั้นเรายังไม่เรียกตัวเองว่าคนชาติไทย คำว่าชาติไทยมันมาที่หลัง ไม่มีใครมาเถียงเรื่องนี้นะครับ แน่นอน เป็นคนกลุ่มหนึ่งซึ่งตอบรับต่อคำของพระพุทธเจ้า ได้ยินคำนั้นแล้วเนี่ยมันตื้นตันใจเป็นที่สุดเลย ต้องการจะตอบรับคำนั้น พวกเราทั้งหมดจะร่วมไม้ร่วมมือกัน มีหัวใจเป็นดวงเดียวกัน เพื่ออาสาสืบพระศาสนาของพระองค์บนแผ่นดินนี้ด้วยกัน แผ่นดินไทยเนี่ยแหละครับ โครงการใหญ่นี้ ห้าพัน ปี เราจะช่วยกันทำจนประสบความสำเร็จ ตลอดประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ มันเกิดเรื่องราวมากมาย และสืบทอดกันมาในตำนานต่างๆ ของดินแดนแถบนี้แหละครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก กษัตริย์ เจ้าเมือง ชาวบ้าน รอยพระพุทธบาท พระธาตุต่างๆ พระบรมสารีริกธาตุ เจดีย์ต่างๆ เหล่านี้ล้วนผูกพันกันมาตั้งแต่โบรำโบราณ เป็นหลักฐานแห่งศรัทธาว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนที่ผู้คนอาสาสืบพระศาสนา จะทำให้ดินแดนนี้มีความเหมาะสมที่สุดที่จะรองรับพระพุทธศาสนาจนครบ ห้าพัน ปี หัวใจของตำนานต่างๆ มันเป็นเรื่องนี้ครับ การที่เราจะสร้างหนังเปิดตำนานชาวไทย เปิดตำนานจิตวิญญาณไทย ให้โลกรู้ ให้เราเองก็รู้และภาคภูมิใจในความเป็นไทยของพวกเรา ผมรู้สึกว่าอันนี้จะต้องเป็นแก่นที่สำคัญมากๆของหนังเรื่องนี้ ผมเสนอไว้ตั้งแต่ปีนี้เพราะผมเห็นว่านี่เป็นโปรเจกต์เป็นโครงการใหญ่มาก ถ้าเรารับ ถ้ามีคนที่จะรับโครงการนี้ไปทำ มันจะต้องมีระยะเวลาเตรียมการเลยครับ จะต้องมีการศึกษามีการคัดเลือกอะไรสารพัดนะฮะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อีก เจ็ด ปีข้างหน้า ฉลอง สองร้อยห้าสิบ ปีกรุงรัตนโกสินทร์ หนังไทยเรื่องนี้ ภาคแรก อาจจะสามารถออกฉายได้ทันในปีนั้น เป็นการเฉลิมฉลองใหญ่ ความสัมพันธ์ของเรากับพระพุทธเจ้า กับพระพุทธศาสนา รื้อฟื้นจิตวิญญาณของพวกเราที่อาสาจะสืบพระศาสนาบนแผ่นดินนี้จนครบ ห้าพัน ปี เราจะทำตำนานเหล่านั้นให้กลับมามีชีวิตให้ได้ ผ่านทางการสร้างหนังของพวกเราคนไทย วันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ